รอแป๊บนึงรอคนเข้ามาเยอะ
สวัสดีค่ะลูกเพจได้ยินเสียงไหมคะ เช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงหน่อยค่ะ ตอนนี้อยู่กันบริเวณในหมู่บ้านเศรษฐศิรินะคะตรงสุขาภิบาล 5 ค่ะ ซึ่งกำแพงของหมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับทางโรงงานพลาสติกค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังแบ่งทีม2ส่วนนะคะมีกำลังอีกทีมหนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้เพื่อที่จะ สกัดไฟไม่ให้ลุกลามข้ามกำแพงหมู่บ้านมาค่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องเจอแน่ๆก็คือกลุ่มควันอย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะคะ กลุ่มควันเนี่ยค่อนข้างลอยไปไกลค่ะ ตอนนี้ตรงจุดนี้เนี่ยพี่ๆกู้ภัยแล้วก็พี่ๆดับเพลิงนะคะ กำลังทยอยลำเลียงรถน้ำเข้ามาเพิ่มแล้วก็ต่อสายน้ำ ไปกับตรงหัวต่อดับเพลิงนะคะเพื่อที่จะเอาน้ำเข้ามาเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยค่อนข้างมีไม่พอนะคะ ฝั่งนี้ตรงนี้นะคะตรงนี้คือกำแพงของหมู่บ้านค่ะที่อยู่ติดกับโรงงานพลาสติกนะคะ
จะไปตรงโน้นนะรอแป๊บนึงนะ
ซึ่ง
รอนี่นะ
จะเห็นนะคะว่ายังมีเปลวไฟอยู่บริเวณกำแพงค่ะเจ้าหน้าที่พยายามดับตรงด้านหน้านั้นให้ได้นะคะ จะเห็นว่าตรงกำแพงหมู่บ้านยังมีแสงเปลวเพลิงอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามควบคุมไม่ให้เพลิงข้ามกำแพงมานะคะแต่ว่า สิ่งที่หมู่บ้านจะโดนก็คือควันค่ะ ตรงนี้คือจุดของหมู่บ้านเศรษฐศิรินะคะซึ่งอยู่ใกล้กันกับบริเวณ โรงงานพลาสติกค่ะด้านหลังของโรงงานพลาสติกเนี่ยติดอยู่กับกำแพงหมู่บ้านนะคะ ที่ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่าบริเวณกำแพงหมู่บ้านเนี่ยด้าน ข้างในเนี่ย ตรงโรงงานพลาสติกยังเห็นเปลวเพลิงอยู่นะคะตอนนี้เจ้าที่กำลังพยายามควบคุมไฟตรงนั้นไม่ให้ไฟเนี่ยมันข้ามกำแพงหมู่บ้านมานะคะ แต่สิ่งที่หมู่บ้านโดนตอนนี้แน่นอนคือกลุ่มควันค่ะ ซึ่งบริเวณด้านในตรงโน้นนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการลำเลียงให้คนเนี่ยออกมาจากบ้านหมดแล้วนะคะให้มาอยู่ข้างนอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนผลกระทบจากกลุ่มควันค่ะ จะต้องบอกว่าเพลิงเนี่ยควบคุมยากมากเพราะว่าเป็นโรงงานพลาสติกค่ะแล้วก็พลาสติกเนี่ยค่อนข้างไวไฟนะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเชื้อเพลิงก็คือทินเนอร์ค่ะในโรงงานเนี่ยมีทินเนอร์ค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็เป็นเม็ดพลาสติกนะคะค่อนข้างเยอะเลยทำให้เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีก็เลยไฟเนี่ย จะดับยากมากนะคะ ตอนนี้ในบริเวณหมู่บ้านเศรษฐศิริเองเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็กำลังทยอยขอสนับสนุนเป็นเรื่องของรถน้ำนะคะแล้วก็มีการเนี่ยค่ะ ต่อสายยางสายน้ำฉีดน้ำเนี่ยนะคะ ไปกับหัวต่อดับเพลิงค่ะ แล้วก็ใช้เครื่อง ปั๊มน้ำเนี่ยนะคะ ใช้เครื่องเรียกว่าดูดให้น้ำมันแรงขึ้นค่ะ คืออยู่ตรงนี้เนี่ยควันมัน ค่อนข้างเข้ามาเยอะแล้วนะคะ เจ้าที่ก็ทยอยดันให้คนออกเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ได้สูดควันมากค่ะ ยังต้องการน้ำดื่มอยู่นะคะหรือว่าใครที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของอาหารให้กับเจ้าหน้าที่ตรงนี้ก็ได้นะคะมี2จุดก็คือจุดหน้าที่เกิดเหตุก็คือในโรงงานค่ะอีกจุดหนึ่งคือในหมู่บ้านเศรษฐศิรินะคะอยู่ตรงสุขาภิบาล 5 ค่ะ สัญญาณจะไม่ค่อยดีเรื่อยๆเลยนะคะ สะดุดบ้างอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นรถน้ำมาสนับสนุนเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตภาพบริเวณกำแพงนะคะที่เชื่อมต่อกันระหว่างโรงงานแล้วก็กำแพงหมู่บ้านให้ดูนะ จุดตรงนั้นเนี่ยเพลิงยังลุกไหม้อยู่เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือด้านหน้านะคะก็คือข้างในตรงโน้นค่ะนี่เป็นภาพจากด้านในนะ ไฟเนี่ยยังลุกไหม้อยู่เจ้าหน้าที่นะคะกำลังพยายามเร่งสกัดไฟตรงนี้ค่ะเพื่อไม่ให้มันลุกลามข้ามกำแพงมานะคะ ตอนนี้ที่หมู่บ้านแล้วก็ใกล้เคียงถัดไปเนี่ยเจอก็คือจะเป็นกลุ่มควันที่พัดไปนะคะ เอาให้พี่เหรอเอาให้พี่เขาไหม
ให้พี่เข้าเต็มหลังรถเลยแต่เข้ามาไม่ได้อันนี้มาให้หนูก่อนนะ
เข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
เข้าไม่ได้ถึงจะบอกไม้ดวงสุดท้าย
อ๋อ
ถ้าไม่แพ้ควันนะ เพราะว่าควันมันอยู่ฝั่งนู้นถ้าเริ่มดับแล้วเข้าได้อยู่
ถือให้กินน้ำก่อน
ที่ของรถจอดอยู่ไหนอ่ะ
เขต เขาห้ามเข้าเขต
ไกล ไกลไหม
ก็ ข้ามถนนไปก็ฝั่ง
แล้วมีน้ำเยอะไหม
เยอะ
ได้ซื้อมาไว้เยอะไหม
เยอะ
เพราะว่าหนูก็จะซื้อมาจะได้บอกให้เขาอ่ะไปช่วยขนเข้ามา
เยอะประมาณ ซื้อมาประมาณ500 600 600 บาท ค่ะเป็นแพ็คประมาณ10
อุ้ย
กว่าแพ็ค ถ้าแพ็คแบบนี้มีขวดแบบนี้เพราะว่าจะได้ง่าย
เนี่ยเดี๋ยวจะได้บอกพี่เขาให้ไปช่วยขน
ได้ ยกมาไหวแค่นี้
หนูก็ซื้อเข้ามาได้6 แพ็ค ตอนนี้ข้างในยังต้องการสนับสนุนน้ำดื่มแล้วก็อาหารอยู่นะคะ เท่าที่เห็นตอนนี้มีพี่ๆเขาก็ เหมือนทอดเป็นข้าวไข่เจียวค่ะเข็นใส่รถเข็นผู้ป่วยเอามาส่งกันเรื่อยๆข้างในเนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าไปในจุดตรงนั้นเพราะว่าเป็นจุดที่กำลังสกัดเพลิงนะคะไฟมันลุกไหม้เหมือนที่ให้ดูภาพเมื่อสักครู่นะบริเวณกำแพงเนี่ยยังมีไฟอยู่ตอนนี้พยายามที่จะดับตรงนั้นให้ได้เพื่อไม่ให้มันข้ามกำแพงหมู่บ้านมานะคะ
เมื่อกี้ตอนที่ไลฟ์อยู่ตรงนู้นคือไฟเห็นชัดเจนมากจากตรงแยกตรงมาวนตรงนู้นอ่ะไฟชัดเจนมาก
สัญญาณไม่มีเลย มันส่งอะไรไม่มาเลยดูข้อมูลไม่ได้เลย จุดที่เราอยู่ตรงนี้คือหมู่บ้านเศรษฐศิรินะคะอยู่ใกล้กันกับโรงงานพลาสติกค่ะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เจ้าที่ทำก็คือสกัดเพลิงไม่ให้มันข้ามกำแพงหมู่บ้านมาลามมาหมู่บ้านนะคะแต่สิ่งที่หมู่บ้านเจออยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มควันค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็หนักมากเหมือนกัน เดี๋ยวจะขอลงไลฟ์นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอหาข้อมูลอีกสักครู่แล้วเดี๋ยวดูว่าจะ เบื้องต้นเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวจะไปขอแรงที่กู้ภัยให้เขาไปยกน้ำก่อนวันนี้อีจันเนี่ยซื้อน้ำมาให้ด้วยแต่ว่ามันเข้ามาไม่ได้นะคะเราจอดรถไว้ที่เขตค่ะยังต้องการสนับสนุนน้ำดื่มอยู่นะคะ2จุดก็คือบริเวณโรงงานพลาสติกซอยสุขาภิบาลซอย39นะคะแล้วก็ในหมู่บ้านเศรษฐศิริตรงนี้ค่ะ